รางวัล คู่จิ้นชายแห่งปี Male Couple of the Year เอ็ม เอฟ หนึ่ง บิวกิ้น พุฒิพงศ์ พีพี กฤษฏ์ เอ็ม เอฟ สอง วิลเลียม จักรภัทร เอส ศุภะ เอ็ม เอฟ สาม ซี พฤกษ์ นุนิว ชวรินทร์ เอ็ม เอฟ สี่ ต้าห์อู๋ พิทยา ออฟโรด กันตภณ เอ็ม เอฟ ห้า แม็กกี้ รชตะ บาส หัสณัฐ เอ็ม เอฟ หก เก่ง หฤษฎ์ น้ำปิง นภัสกร เอ็ม เอฟ เจ็ด เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ไบเบิ้ล วิชญ์ภาส เอ็ม เอฟ แปด เพิร์ธ ธนพล แซนต้า พงศภัค เอ็ม เอฟ เก้า จอส เวอาห์ กวิน แคสกี้ เอ็ม เอฟ สิบ คริส พีรวัส สิงโต ปราชญา ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบผ่าน สาม ช่องทาง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด โหวต หนึ่ง คะแนน ครั้งละ หก บาท หมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก โหวต สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ MAYA TV คูปอง Big Vote หนึ่งใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ โหวตผ่านระบบออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท มายา ขีด แชนแนล ดอท คอม สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้